วันนี้เอาบรรยากาศห้องอาหารบนเรือสำราญมาฝากทุกคนครับ หรือเรียกว่า Main Dining Room ครับ เป็นห้องอาหารเย็นนะครับ เป็นสำหรับดินเนอร์ครับ ก็จะเห็นวิวทะเลแบบนี้เลยครับ ชิลมากๆครับ ก็จะกินพื้นที่ 2 ชั้นครับ ชั้น 4 กับชั้น 5 ท้ายเรือครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ชั้น 6 ก็จะเป็น special อีกแบบหนึ่งครับ ห้อง Dining Room หรือว่ามื้อเย็นตรงนี้เนี่ยไม่ฟรีนะครับ เป็นราคาตามคอร์สครับ ข้างหลังห้อง Dining Room ก็จะเป็นพื้นที่ทำอาหารอะไรทั้งหลายครับ เป็นครัวแล้วก็พื้นที่ทำความสะอาดครับทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับ นี่ถ่ายให้ดูแบบ Exclusive มากครับ บนโต๊ะก็จะมีชื่อคนที่ดูแลโต๊ะเราเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 2 คนนะ ก็จะเป็นใครที่เสิร์ฟให้เราดูแลอาหารเกี่ยวกับให้โต๊ะเราเนี่ยเขาจะมีชื่อบอกไว้เลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาซื้อแพ็กเกจเที่ยวเรือสำราญเนี่ยเขาก็จะมีบุฟเฟ่ฟรี 3 มื้ออยู่แล้วครับทุกวัน แต่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าพิเศษหน่อยมื้อเย็นถ้ามากับครอบครัวมากับคนรักอะไรเงี้ยก็มาดินเนอร์ชิลๆตรงนี้ได้ครับ บางทีวงที่ผมอยู่เนี่ยออเคสตราเนี่ยก็จะมากินเป็นทั้งวงเหมือนกันนะครับในโอกาสพิเศษ เช่นวันเกิดคนในวง หรือว่าโอกาสอยากจะมากินแบบ meeting วงอะไรเงี้ยครับ